กุ้งพลอยกับความสำเร็จอีกก้าว อาจรู้จักเธอคนนี้กันเป็นอย่างดีในฐานะอดีตภรรยาศรรามเทพิทักษ์ เธอคนนั้นก็คือกุ้งพลอยกนิษฐาริน หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเธอเริ่มต้นเข้าวงการจากเป็นผู้ชนะในรายการ Big Brother ซึ่งก่อนหน้านี้มีอาชีพเป็นสตันท์หญิง จากนั้นเธอมีโอกาสได้ทำงานในวงการในการเป็นสตันท์ทั้งในละครและภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศ เรียกได้ว่าเป็นนักบู๊หญิงแถวหน้าของวงการก็ว่าได้ เพราะฝีมือของเธอไม่ธรรมดาเลยทีเดียว อย่างที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันเธอได้หย่าขาดกับอดีตสามีเป็นที่เรียบร้อย ส่วนน้องวิจิลูกสาวของเธอก็อยู่ในความดูแลของสามี ที่ผ่านมาเธอยอมรับว่าเธอนั้นเป็นคนผิด และพร้อมปรับปรุงตัวอยู่เสมอ เพราะเธอเองก็ไม่คิดว่าจะเจอปัญหาเหล่านี้ เราจะเห็นได้ชัดว่าเธอทำทุกอย่าง และยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อน้องวีจิ เธอนั้นอยากที่จะอยู่กับลูกและได้พูดคุยกับลูก และล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ภาพบริษัทมาม่าวิจิจำกัด ทำหลายคนคอมเมนต์แสดงความยินดีกับธุรกิจใหม่ของเธอ ที่กำลังจะเปิดตัวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยเธอได้ออกมาพูดความในใจว่า ตั้งใจทำงานเริ่มต้นจากเล็กๆ ยังมีภาระอีกเยอะ ภารกิจเธอยังไม่เสร็จ ลงให้พลังกับตัวเอง อะไรก็รอดูความสำเร็จเธอต่อไป เพราะสิ่งที่เธอทำนั้นก็เพื่อลูกสาว เอาเป็นว่าเราติดตามไปชมภาพบริษัทเล็กๆของเธอกันเลย